สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาชมหมูเด้งค่ะ เขาเป็นฮิปโปโปแคระค่ะ เขาอยู่สวนสัตว์เขาเขียวชลบุรีค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆจากน้องปอด้วยค่ะ เขาเป็นดาราดังแล้วค่ะ ใครๆก็ต้องเข้ามาทำให้เศรษฐกิจที่สวนสัตว์นี่ดีขึ้นเลยค่ะ แม้แต่นักข่าวต่างประเทศยังเข้ามาทำรายการของหมูเด้งเลยค่ะ น่ารักมากๆ ใครๆก็หลงรักนางแล้วค่ะ ดูแล้วสินอนสบายเลย นี่ละหมูเด้งค่ะ ตัวจริงเลย เป็นดาราดังเสียแล้ว ใครมาชลบุรีต้องแวะเที่ยวเขาเขียวนะคะ แวะทักทายชมหมูเด้งกันค่ะ บรรยายตามภาพเลยค่ะ
ได้น้องก็ดีไอ้นี่ รับตลอด ไม่ได้น้องก็ดีไอ้นี่